เอ้ครับเช้านี่ฝนตกตั้งแต่ตีสี่พุ่นพี่น้อง น้ำเห็นน้ำแล้วครับเห็นน้ำแล้ว เมื่อวาน ตัดหญ้ากันแท้นะได้เครื่องหนึ่ง มื้อนี้บ่ได้ตัดแล้ว หลังจากฝนหาย ก็ประมาณวันที่เก้าที่สิบพุ่นล่ะครับจะได้ฉีดยาหญ้าบัดนี้มีน้ำแล้ว นี่มีเฟียงให้งัวครับเฟียงให้งัว แต่งัวผมมันบ่กินเนี่ยครับ ถ้าไปแอบถ่ายมันก่อน โอ้ยนี่เกษตรกรครับฝนตก พี่น้อง ฝนตก ว่าจังได บ่มีหยังกินเด้อมื้อนี้ กินเฟียงเด้อ โอ้ยงัวพี่น้องจั่งซี้ล่ะครับหน้าฝนเป็นจั่งซี้การเลี้ยงงัว ก็สิออกไปเกี่ยวหญ้าให้มันอยู่ครับหญ้าตะของนี่ละนี่เห็นบ่ครับ หวัดดีครับหวัดดีครับก่อนเอ้ยหวัดดีเออเออเออฮู้แล้วฮู้แล้ว ฮู้แล้วหิวฮู้อยู่ คอกะเปียกครับเชื่อนแฉะแน่ พู้นล่ะครับบ่าวแมวผูกหญ้าไว้พู้น สิได้ไปเกี่ยวหญ้าพู้นล่ะครับให้มัน โอ้ย รู้ตนมันอยู่ครับ บ่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้ยากนำข้าว อืมครับเกษตรมือใหม่ เลี้ยงงัวจั่งซี้ครับ แต่มันอิ่มซุมื้อครับเกี่ยวหญ้าให้ซุมื้อ ว่าแต่บ่ไข้บ่หนาวก็ดีแล้ว อ้าวเบิ่งบ่าวแมวนี่ บ่าวแมวเปียกแล้วครับพี่น้อง มาในชุดกันฝน อยากให้เบิ่งซื่อๆดอกครับว่าฝนตกขึ้นนี้ มอเตอร์ไซค์ก็ออกไปไสบ่ได้อะครับออกออกบ่ได้เลยมื้อนี้ ชื้นเชิญชื้นแฉะ พี่น้อง แต่ว่ารอฝนเอียนจักหน่อยก็ยังสิไป เกี่ยวหญ้าให้งัว ครับพี่น้องโอ้ยพุ่นรถผู้ใดน้อมาพุ่น มอเตอร์ไซค์มันเข้ามาบ่ได้ดอกสู มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับ ฝนมาพี่น้อง บ่าวแมวกะว่ามันต้องมาสักสามมื้อครับ ชึบ โอ้ โอ้พี่น้องน้ำ มีน้ำแล้ว ปลาบ่ทันได้มีพี่น้องปลาก็ซื้อตลาดพุ่นเด้อ เขียวขจีครับ เขียวขจี เขียวขจีดีครับ น้ำก็มี เห็นน้ำก็ชื่นใจครับ หญ้าก็ หญ้าก็เกิด หญ้าเกิด ดีคักล่ะครับ เดี๋ยวมันกำลังแตกเกี่ยวออกใหม่หว่างหนึ่งหั้น เดี๋ยวสิ ที่เหลือๆนี่กะ กะกะว่าพู้นล่ะครับพี่น้อง กะว่ามื้อฉีดยาหญ้า ให้แม่มาเฝ้างัว ให้แม่มาเบิ่งงัวให้เกี่ยวหญ้าให้เพิ่น เพราะว่าเจ้าของมันเปื้อนยาเปื้อนหยังนะครับ บ่อยากสิหอบหญ้าให้งัว เพราะว่าเดี๋ยวงัวมันสิรับสารพิษครับ เลยให้แม่มาเบิ่งให้ เกษตรมือใหม่ พี่น้องระวังเด้อครับ เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวนี่เกี่ยวหญ้าหน้านี้อันตรายมาก ครับ เพราะว่ามันฉีดยากันหมดนะครับ ต้องระวัง แต่บ่ ผู้ใดมีที่ของเจ้าของก็ อยู่ในพื้นที่ของเจ้าของดีที่สุดครับ เราบ่รู้ครับ ลางคนปักธงก็ดีไป ลางคนบ่ปัก เราก็บ่รู้ อันตรายครับ ข้างธงข้างทางทั้งสิ้นพี่น้อง บอกสำหรับคนเลี้ยงงัวครับ เป็นห่วงกันซึ่งกันและกัน ครับผม โอ้ จักนาทีละสี่นาทีแล้วตัวนี้ บ่าวแม้วถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกฝนตกพี่น้อง มันสิย้อยจั่งซี้ล่ะหมดมื้อเบิ่งทรงแล้ว อ้อ อีหล่านี่ก็ออกบ่ได้ นี่ล่ะครับ สวัสดีเด้อครับเด้อ ปั๊บ